สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นการเที่ยวชมสวนลุกขชาติ Grevillia Park ดอกแบงเซีย แบงเซียมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆคะ มีทั้งที่เป็นดอก ยาวและดอกสั้น ต้นสูงและต้นเตี้ย สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ สวยงามมากๆ ต้นนี้สูงประมาณเกือบ2 เมตรนะคะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ สวยงามมากๆ ผึ้งมา ดูดน้ำหวาน เสียงผึ้งบิน เสียงนกร้อง ไพเราะจับใจเลยนะคะ สวยงามเกินบรรยายจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดิน2 ชั่วโมงนี่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะคะ ความงามของสวนลุกขชาติ แบงเซียเป็นไม้ประจำพื้นถิ่นของ รัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลียนะคะ สวยงามเหลือเกินค่ะ แบงเซียมีหลายสายพันธุ์นะคะ จน คล้ายคลึง จนไม่กล้าจำแนก ชื่อเฉพาะของ
Very beautiful, Peter.
เขาในแต่ละสายพันธุ์นะคะ ที่เป็นทรงพุ่มเล็กๆก็ ดอกเต็มทรงพุ่มเลยนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นแล้วอยากยกไปไว้ที่บ้านเลย <laughs> ยกแบบนี้ค่ะ ยกต้นนี้ไปเลย <laughs> สวยงามมาก
Very beautiful.
พยายาม ซูมให้เพื่อนๆเห็นความงามของเขาแบบ ใกล้ๆนะคะ ก็ไม่ได้เก่งนะคะ ถ่ายทำวิดีโอไม่ได้เก่ง แต่ก็พยายามที่จะ ซูมให้เห็นเด่นชัด สวยงามจนไม่รู้จะพูดยังไง ที่เห็นสีชมพูก็เป็นสนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ทำคลิปไป EP 1 นะคะ นี่เป็น EP 2 ของ เที่ยวชมสวนลุกขชาติ Grevillia Park ออกเสียงก็ไม่ได้ ถูก accent ของเขานะคะ อยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะจากซิดนีย์ค่ะ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งสวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆคะเข้ามาเห็นนี่ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนนะคะ ถ้าถ่ายทำวิดีโอเก่งก็คงได้ภาพสวยกว่านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวนลุกขชาติแห่งนี้จะ นี่ก็เป็น ดอกไม้ที่เห็นอยู่ตามภูเขานะคะ ที่นี่จะเรียกว่า บูชที่แปลว่าพุ่มไม้ ส่วนมากที่นี่จะใช้คำว่า บูชเดินป่า จะขึ้นอยู่เต็มไปหมดค่ะ จะพยายาม จำแนก ทำคลิปเฉพาะเจาะจงเฉพาะชื่อ ของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ สีเหลืองทองอลามเลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากๆค่ะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนลุกขชาติแห่งนี้ มากพอสมควรค่ะ สวยงามเกินบรรยายจริงๆค่ะ
Lunee, did you get the top one? Ah, yes, really beautiful. That's an orchid, yes. Really, really. Yeah.
ฟังเสียงนกร้องสลับกับ เสียงบรรยายนะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติสร้างสุขโดยแท้จริง แต่ว่ารุ่นนี้มาเห็น ครั้งแรกตื่นตาตื่นใจจริงๆนะคะ เป็นความสุข เป็นความสุขที่เต็มอิ่มเลยจริงๆค่ะ เดินเที่ยวสวนลุกขชาติ2 ชั่วโมง ไม่เหนื่อยเลย ไม่อยากกลับเลย ไม่อยากออกไปจากสวนแห่งนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ สวยงามเหลือเกิน ต้นสนหลากหลายสายพันธุ์ที่ บางต้นก็ ขึ้นตามโขดหินแล้วก็ ห้อยย้อยกิ่งก้านสาขาลงมาเหมือนงานศิลปะเลยนะคะ สวยงามเหมือนงานศิลปะเลย มุมนี้เดินเข้าประตูสวนลุกขชาติมาก็เจอเลยนะคะ มุมนี้ให้เห็นทรงพุ่มของธรรมชาติของต้นไม้ที่ห้อยย้อยลงมา ตามโขดหินนะคะ เพื่อนๆคะพยายามจะ ไม่ทำกล้องให้เร็วก็ยังเร็วอยู่นะคะ เป็นภาพประทับใจสุดๆเลยค่ะไม่อยากจะตัดมุมไหนภาพไหนออกไป ในความทรงจำเลยนะคะ ทรงพุ่มที่สวยงาม ออกดอกเต็มทรงพุ่ม สวยงามสุดจะบรรยาย ฟังเสียงนกร้องกับชมความงามของ แมกไม้นานาพันธุ์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะยังมีคลิป เที่ยวชมสวนลุกขชาติอีก หลายคลิปอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ 2 ชั่วโมงกับการเข้าชม ดื่มด่ำความสุขกับธรรมชาติ สุดจะบรรยายจริงๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ